อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาดูกันต่อนะคะในเรื่องของความจุของภาชนะเป็นลิตรในคาบที่2จะเป็นอย่างไรเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้กันได้เลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะนักเรียนสามารถบอกความจุของภาชนะเป็นลิตรได้นั่นเอง ทีนี้นะคะคุณครูก็ขอทบทวนในคาบที่แล้วนะคะ การหาความจุของภาชนะเราอาจทำได้โดยทำอย่างไรเอ่ยเราจะต้องเติมน้ำให้เต็มภาชนะ แล้วนำน้ำที่อยู่ในภาชนะนั้นไปตวงใช่ไหมคะปริมาตรของน้ำที่ตวงได้จะเท่ากับความจุของภาชนะนั้นนั่นเอง อย่างเช่นนะคะน้ำเต็มถังเลย นะคะเราก็นำไปตวงเราตวงได้4ลิตรพอดี ดังนั้นเราก็จะบอกว่าถังใบนี้มีความจุ4ลิตรนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาดูกันต่อนะคะ ให้เราตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ข้อแรกเลยน้ำมันเต็มแกลลอนตวงได้15ลิตรพอดีแกลลอนใบนี้มีความจุกี่ลิตรแกลลอนใบนี้มีความจุกี่ลิตรคะนักเรียนแกลลอนใบนี้ก็จะมีความจุ15ลิตรนั่นเอง ต่อไปนะคะข้อที่2น้ำเต็มกระติกตวงได้30ลิตรพอดีกระติกใบนี้มีความจุกี่ลิตรคะนักเรียน กระติกใบนี้มีความจุ30ลิตรนั่นเอง ต่อไปนะคะน้ำเขียวเต็มขวด5ใบขวดแต่ละใบมีความจุ1ลิตรเทน้ำเขียวทั้ง5ขวดใส่เหยือกได้เต็มเหยือกพอดีเหยือกใบนี้จะมีความจุกี่ลิตรคะ เหยือกใบนี้ก็จะมีความจุ5ลิตรนั่นเอง ต่อไปนะคะ แกลลอนใบนี้มีนมอยู่ครึ่งแกลลอนนมครึ่งแกลลอนมี นมครึ่งแกลลอนตวงได้3ลิตรแกลลอนใบนี้มีความจุกี่ลิตรคะนักเรียนครึ่งแกลลอนมีอยู่3ลิตรแสดงว่าถ้าคุณครูเติมไปอีกครึ่งหนึ่งก็จะเท่ากับ3ลิตรใช่ไหมคะดังนั้นแกลลอนใบนี้ก็จะมีความจุ6ลิตรนั่นเอง ต่อไปนะคะ ขวดมีความจุ 3 ลิตร ตักน้ำผึ้งเต็มขวดเทในโอ่ง 8 ครั้ง น้ำผึ้งเต็มโอ่งพอดี โอ่งใบนี้มีความจุเท่าไหร่ ขวดมีความจุ 3 ลิตร เราตักไปกี่ครั้งคะ เราตักไป 8 ครั้งนะคะ ดังนั้นนะคะจะมีความจุเท่ากับ 8 คูณด้วย 3 ใช่ไหมคะ จะได้โอ่งใบนี้มีความจุ 24 ลิตรนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เหยือกมีความจุ 2 ลิตร ตักน้ำเต็มเหยือกเทในแกลลอน 5 ครั้ง น้ำเต็มแกลลอนพอดี แกลลอนใบนี้มีความจุเท่าไหร่ แกลลอนใบนี้มีความจุเท่าไหร่คะ เหยือกมีความจุ 2 ลิตร เราตักไป 5 ครั้งใช่ไหมคะ ดังนั้นแกลลอนใบนี้ก็จะมีความจุ 5 คูณด้วย 2 เท่ากับ 10 ลิตรนั่นเอง ต่อไปนะคะนักเรียน น้ำเขียวในโหลแก้วตวงได้ 4 ลิตร โหลแก้วใบนี้มีความจุมากกว่าหรือน้อยกว่า 4 ลิตรคะ โหลแก้วใบนี้ก็จะมีความจุมากกว่า เพราะว่าน้ำเขียวยังไม่เต็มโหลเราก็สามารถเติมน้ำเขียวได้อีกใช่ไหมคะ ดังนั้นมันก็จะมีความจุมากกว่า 4 ลิตร ที่น้ำมีอยู่ในโหลแก้วนั่นเอง ต่อไปนะคะนักเรียน เทน้ำเย็น 5 ลิตรลงในเหยือก มีน้ำล้นเหยือกออกมา เหยือกนี้มีความจุมากกว่าหรือน้อยกว่า 5 ลิตรคะ น้ำเย็น 5 ลิตรเราเทลงไปแล้วมันล้นแสดงว่า เหยือกนี้ก็ต้องมีความจุน้อยกว่า 5 ลิตรนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆ บอกว่าข้อความต่อไปนี้ถูกหรือผิด เรามาดูในข้อแรกนะคะ น้ำอัญชันในเหยือกมีปริมาตร 1 ลิตร เหยือกมีความจุ 1 ลิตร ถูกไหมเอ่ย ผิดใช่ไหมคะ เพราะว่าน้ำอัญชันยังไม่เต็มเหยือก แสดงว่าเราก็สามารถเติมได้อีกใช่ไหมคะ ดังนั้นเหยือกนี้ก็จะมีความจุมากกว่า 1 ลิตรนั่นเอง ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 นมเต็มขวดตวงได้ 5 ลิตรพอดี ขวดนี้มีความจุ 5 ลิตร และนมมีปริมาตร 5 ลิตร ใช่หรือไม่ ถูกหรือผิดคะนักเรียน ถูกนั่นเอง ถ้าเต็มขวดความจุกับปริมาตรจะเท่ากันนั่นเอง ต่อไปนะคะ น้ำชาเต็มขวดที่มีความจุ 1 ลิตร เราเทใส่เหยือกนี้ 4 ขวด น้ำชาเต็มเหยือกพอดีเลย เหยือกนี้มีความจุ 4 ลิตรไหมคะ ใช่นั่นเองนะคะ เหยือกนี้ก็จะมีความจุ 4 ลิตรนั่นเองนะคะ ต่อไปน้ำลำไยในโหลแก้วตวงได้ 4 ลิตร โหลแก้วใบนี้มีความจุน้อยกว่า 4 ลิตร ถูกไหมคะ ผิดนั่นเอง โหลแก้วจะต้องมีความจุมากกว่า เพราะว่าเราสามารถใส่น้ำลำไยได้อีก ความจุก็คือจะต้องเต็มโหลใช่ไหมคะ ดังนั้นแค่นี้ 4 ลิตร แสดงว่าเราเติมไปอีก มันก็จะต้องมีความจุที่มากกว่า 4 ลิตรนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ เรามาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้ การหาความจุของภาชนะ เราอาจทำได้โดยเราจะต้องเติมน้ำให้เต็มภาชนะ แล้วตวงน้ำที่อยู่ในภาชนะนั้น ปริมาตรของน้ำที่ตวงได้จะเท่ากับความจุของภาชนะนั้นนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์